สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นเสาร์ วันที่ 12 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ เมื่อนี้ผมอยู่ที่ตลาด สายหยุด ยามมื้อเช้านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็มาถ่ายหลายเทื่อนะครับเมื่อนี้กลับมาอัปเดตอีกนะครับดื้อ นะครับว่าในตลาดจะมีอะไรแน่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง นะครับยางเบิ้งนะครับคนกำลังหลายครับ รถหลาย นะครับผู้มาตลาดก็หลาย นะครับ เป็นตลาดน้อยๆครับอยู่ซอยนะครับเป็น ซอยหมู่ที่ 12 นะครับตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กำลังมาตลาดครับประมาณนี้นะครับ พระเบื้องด้านนี้นะครับเป็นพวกผัก ให้บ้านดอนอุ้มรั่วนี่แหละ <laughs> โอ้สวัสดีครับ
จ้านี่กล้วยหอมเขียวจ้าสุกเหลียง
ขอโทษ โอ้กล้วยคนบักใหญ่เนาะ ปลูกยังไงคือได้หวีใหญ่ครับแต่เนาะสมบูรณ์ดีเนาะ
จ้าน้ำไปบ่
อ๋อบักแตงเนาะ บ่แพงตัวเฮาเนาะ10 บาท 20 บาทโอ้บ่แพงนะครับ
10 บาทจ้าอย่างนี้นี่ ได้หลายหน่วยแล้วนี่
ได้หลายหน่วยหลายใหญ่ใหญ่
มีว่าปุ๋ยใหญ่เลย
ใหญ่ครับกล้วยบักแตงก็
บาทนี้20 บาทจ้า
20 บาทเด้อบักแตงปลูกเองดอนอุ้มรั่วครับบ้านดอนอุ้มรั่ว นี่แถวนี้เป็นบ้านดอนอุ้มรั่วทั้งหมดนะครับเคยมาถ่ายอยู่นี่ครับ บ้านดอนอุ้มรั่วอุดมสมบูรณ์ตัวน้ำคลองบ่ น้ำหนอง
บ่ มีมาเกี่ยมอยู่อันนี้อยู่สมสะอาดจ้า
โอ้ยสวนสะอาดบ่
จ้า แล้วน้องกัน
โอ้สวนสะอาดใกล้ๆกันล่ะเนาะเอา
น้องตาล
มาเด้อครับเด้อเอามาครับบักแตงบักแตง20 บาทบักแตงผักก็ได้ โอ้นี่ผักกันนี่ เป็นตาแซ่บเนาะบักกระเจี๊ยบนี่เนาะ เอาถูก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  นี่หมดอยู่นี่เอา แตงเติงก็มีถั่วก็มีพริกเกลือเกลือปลาร้า นะครับอันนี้ดอนนุ่มรั่วเด้อนี่เด้อ <laughs> ดอนนุ่มรั่ว ได้ผักได้หญ้ามาขายตลอดได้ขายดีตลอดเลย ข้าวโพด
ใส่บ่ทัน
ข้าวโพดดอนอุ้มรั่วกันเลยเนาะ
ดอนรั่วค่ะ
ข้าวโพดดอนอุ้มรั่วเด้อ
สิพาไปใคร
ผู้ขายป่าไปไหนดอนอุ้มรั่ว
แม่นค่ะข้าวโพดปันดอน ปลาผู้ขายปลามันมาจ้า
โอ้โหมาเนาะบักพริกเอาคือหน่วยป้อมดีบักพริกหยังนี่
ไม่จ้าพันไม่ค่ะ
เอาพันหยังครับบักพริก
พันแอปเปิลค่ะ
เอาได้หยังครับ ไก่บ่ เอาแอปเปิ้ลบ่นี่ครับบ่เอาเป็นตะหวานเด้อ
บางก่อนจ้า
ซิมเพิ่งก่อนบ่ โอ้พันแอปเปิลนะครับไม่ได้กล่องละ20บ่นี่
จ้า
กล่องละ20 บาท พันใหม่นะครับพันแอปเปิลนะครับนี่เด้อ พันแอปเปิลนี่เพชร สันสันป้อมป้อมนี่ สันสันป้อมป้อมของบ้านดอนอุบรั่วแถวนี้แหละเอ้า ดอนอุบรั่วเฮานี่อุดมสมบูรณ์เด้ ทางนี้กับแม่นคือกันดอนอุบรั่วเนาะ เอาพริกดอนอุบรั่วเด้อนี่ อันนี้เฮาพันหยังนี่
อันนี้พริกธรรมดา
พันบ้านเฮาธรรมดาเนาะ
จ้า
ตัวบักเขือเทศก็มียามนี่ยามกำลังออกตัวนี้ ข้าวต้มก็มี ตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
จ้า
เอาเฮ็ดฟางบ่นี่บ่
เห็ดฟางนี่เก็บธรรมชาติ
โอ้ธรรมศาสตร์เลยออกธรรมศาสตร์เจ็บมาก เอาครับเห็ดฟางเห็ดฟาง เอาวันนี้มีแถวกลางบ่ครับนี่บ่ แถวกลางก็มีบ่มื้อ
ฟางก็มีค่ะ
โอ้มาเริ่มแถวกลางอาหารสำเร็จได้ครับถุงเท่าใดล่ะ20 บาทบ่
30จ้า
30 30เอามาครับแม่ค้า แม่ค้าหลายครับมีแถวกลางเอาลอตเตอรี่เต็มอยู่บัดนี้ เอา อันนี้เจ้าเดิมเนาะ โอ้ยเจ้าเดิมเลย เจ้าเดิมเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์ยังสิมาเอาก๋วยจั๊บน้ำยังมาเอาก๋วยจั๊บน้ำ
จ้าถุงนึง
ยังบ่เอาก๋วยจั๊บด้วยเด้อ
จ้า
เดี๋ยวทายก่อนยังได้กลับมา
จ้าจ้า
ก๋วยจั๊บด้วยครับเป็นตาแซ่บเด้อนี่เด้อเป็นตาแซ่บ
จ้า
เอามีหมดอยู่นี่เด้ออันนี้มาประจำนะครับ นี่ของคุณ แม่ค้านะครับ นี่มีหมดอยู่นี่เนาะ มีหมดมีหมด อ้าวนี่ครับแต่ว่านี่เขาประจำเลยเด้อนี่เด้อ พวกข้าวต้มก๋วยจั๊บนะครับผมก็เอาน้ำเปิ้นประจำยังที่เอามือนี่ก็ได้แต่ว่าขายซะก่อน เอาได้ยังละบักน้ำน้อย <laughs> แจงผักขี้เหล็กของเฮาบ่
จ้า
โอ้นะครับเอาแถวกลางนี่จอมย่อมจอมย่อมขายดีก็สิหมดแล้ว
เอา
ก็สิหมดแล้ว เอาขายดีครับขายดีเด้อ มาต่อด้วย6 ตัว 100แนวรวยตัวนั้นเนาะ อันนี้ก็มาประจำนะครับเด้อนี่เอา
มันใหญ่บ่จ๊ะ
ประจำเลยมาคนเดียว
มันจะมีหัวใหญ่
จานละซ่าคือเก่าบ่ล่ะบ่
ครับ
โอ้ข้าวโพดมาผู้เดียวคือเก่าบ่ เลี้ยงลูกบ่ <laughs> ไอ้ผัก กล้วยคืองามแต่บ่เนี่ย ผักกระแยงครับเดี๋ยวนี้ผักกระแยงกำลังออกผักกระแยงกำลังพุ่ง ผักกระแยง6 ตัว 100กันหลายโอ้เป็นตาซื้อแต่นี่แม่ นี่แถวกลาง ประจำนะครับประจำด้วย10 บาท คุณยายซื้อหยังซื้อปิ้งนี่บ่ โอ้ซื้อปิ้ง10 บาทเนาะ ประจำเด้อนี่ประจำเลยครับอยากกินมานี่แหละ
ปิ้งหมูเจ้าเก่าเลยล่ะครับ
มีทุกมื้อ บ่มีวันหยุดนะครับเด้อ
ครับ
ไม่มีวันหยุด บ่มีวันหยุดราชการบ่ครับบ่
หยุดอยู่ครับมือได้ยากๆมือได้หมอขึ้นฮอดก็หยุด
โอ้มื้อใดยากๆเด้อ 10 บาทเท่านั้นเด้อนี่เอามาเอามาเอา กล้วยสดๆก็มี ใบตองก็มีครับโอ้หลายตัวนี้เนาะ ตลาดขยายเนาะแถวกลางก็มีบัดนี้เนาะ โอ้เนี่ยแม่ค้าหลายเนาะตลาดเนาะขยายขึ้นมา ไม่ได้มาเหิงหรอ เออเฮ้ยกล้วยใบตองปลาตัว สวย แนวใส่บาตรขนมนะครับเนี่ยเด้อ ประจำเลยมาประจำเนาะ
ว่าได้กับเขาแล้วล่ะ
เอาได้ทำมังฮงบ่ โอ้มาอยู่แถวกลางมาใหม่เนาะเนี่ยเนาะโอ้เป็นตาแซ่บเด้อ อุดตัดเอาเบิ่งกันได้บ่น่ะ ผมทายเบิ่งกันได้ก็เป็นตาแซ่บจังนี่แหม ขนมครกโบราณนะครับ
ค่ะ ไม่โบราณค่ะ อันนี้ชาววังค่ะ
โอ้ไม่โบราณ <laughs> โบราณได้หยังนะครับ กล้วยบ่ โอ้ได้กล้วยเขาเดี๋ยวขนมครกเนาะ ทำแบบพิถีพิถันเลยเนี่ยเป็นตาแซ่บไปเลยได้ไหม <laughs> ทำแบบพิถีพิถัน บ่ได้เฮ็ดสูตรเก่า เอาทันสมัยขึ้นมาปรับปรุงเอา มาได้ขนมครกตลาดสายหยุดนะครับเด้อ เอาอยู่แถวกลางๆแม่ค้าหลายครับมาอีก <laughs> ไก่เจ้าเดิมเจ้าเดิม
ไปเจ้าเดิม
เจ้าเดิมไก่บ้านได้นี่เนาะ
จ้า
โอ้ไก่บ้านเจ้าเดิมเด้อมาเอาอยู่นี่แหละตลาดสายหยุดสายหยุด
สายละพยุทธ
เอาบ่ สายมากก็หยุดบ่ครับบ่ แต่ว่ามาซุมื้อ บ่มีวันหยุดราชการ แต่ว่าสายมาหยุดเนี่ยมาเกินโมงครึ่ง เอา อันอยู่ทางหลังคือสมบูรณ์ดีนั่นไหม ป้าตัว โอ้หมกอาหารสำเร็จเด้อของคุณยายของคุณยาย
หมกตับปลา
หมกตับปลาหมกตับปลาตับปลานิ่นบ่ครับบ่ โอ้
ปลานิ่น
เป็นตัดแซ่บเด้อมามามานะครับเด้อ ตลาดแสงสังอ้าวบ่แม่นตลาดสายหยุด ตลาดสายหยุดตลาดสายหยุด
ถั่ว3 มัด 20 บาท ขายถูกๆเจ้าของสวนมาเอง
เอาสามารถ20 บาทบ่
ค่ะ3 มัด 20 บาทค่ะ
เจ้าของสวนมาเอง
เจ้าของสวนมาเอง
ไว้ยังจะมาเอาน้ำอยู่เด้อเดี๋ยวทายข้าวเดี๋ยวเด้อ
ค่ะค่ะ เอา20 บาทเนาะ
บักทั่วบ่ครับ
อ่ะค่ะเบิ่งซื้อ
ยังจะมาอุดหนุนไหมอุดหนุน
ค่ะซื้อให้แน่เถอะอันเนี้ยเอ้ยมา
เดี๋ยวผมยังจะมาซื้อเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าสาหร่ายหรือเทา
ค่ะสาหร่ายน้ำจืดค่ะสาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดเทาบ้านเฮา
อันนี้เขาเรียกปลาขามโค้งค่ะ
เอา ปลาขามโขง
ค่ะ
เอิ้นบ่สุภาพเนี่ยปลาจังก่อ ปลาคับของบ้านเฮาปลาคับของปลาข้ามโขงเอิ้นสุภาพสุภาพ
ขับของค่ะ ขับของ
ปลาคับของเด้อ
ค่ะ3มัด 20 บาทเด้อค่ะทั่วนั่น
บักทั่ว ทั่วยังมาเอาน้ำเด้อ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมทายข้าวเดียว
ค่ะ
โอ้ขายจอมๆอันนี้ขายจอมๆเลย ส้มเป็นตาแซ่บกินข้าวพริกสด แถวกลางนี่นะครับมาใหม่ได้ตลาดพ่อค้าหลาย แต่เก่าว่ามีแถวกลางเจ้าเดิมนะครับปั้นข้าวจี10 บาทคือเก่า ผู้จีกับผู้เก่าสวยๆนี่แหละเด้อเอา10 บาท จีแบบโบราณได้แบบเอามือจับจังซี่แหละครับบ่ได้ใส่ตะแกรงแต่หยังได้ที่หมุนเอาเรื่อยๆอันนี้สุกสม่ำเสมอ แซ่บเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเราไทยสักวันยังที่กลับมาเด้ออย่ามาอุดหนุนเด้อ เอาปิ้งปลาดุก <laughs> ปลาทูเป็นแต่แซ่บเลย โอ้ยแซ่บหมด เป็นลูกสาวผู้นั้นบ่
แม่นค่ะ
โอ้เพิ่นเลื่อนตำแหน่งไปขายสดแล้ว ให้ลูกสาวขายพวกนี้เด้อ เอากบ 2 ตัว30 บาทเนาะแซ่บเลยก็ได้ แซ่บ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 ปาติโทเอา นี่ละผู้ขายก็ได้เด้อ มาทุกมือได้กินทุกมือแล้วอยู่นี่เด้อตลาดสายหยุดยังมันเศร้า อย่ามาสายเด้อครับเด้อมันจะหยุดก่อนมาเศร้าๆจักหน่อยนี่โอ้เป็นตาแซ่บดี ขายดีตลอด ฝรั่งกิมจูจากสวนสดโลละ40 บาท ตกต้นเต็กเตี้ยนนี่คือซีเมนโลนึงเนาะนี่เนาะ สวนบ้านไหนครับบ้าน อิหยังก่อเพิ่นเอิ้นเห็น อุปลีบ่ โอนาโกนี่บ่ฮะบ่ สวนนาโกบ่เอาผู้ขายเอาผู้ขาวจะหน่อย สวนนาโกงามได้กิมจูอยู่โล40 บาท โลนึงก็ได้10 ขีดด้วยครับ <laughs> เอาจากหน้าโกนะครับปลูกเองปลูกเองปลอดสารพิษ ไม่มีฉีดยาด้วยครับสีห่อนะครับเป็นหน่วยมาสีห่อ จิ้มจูจิ้มจู เอาขายดีแล้วล่ะนะ อ้าวขายดีขายดี6 ตัว 100ก็ขายดี6 ตัว 100ขายดีอันนี้เป็นรสขนม ห่อขนมเนาะ เอาให้กินใส่บาตรใส่รั่วเอาไปกิน
ไข่สด
ไข่เข้มไข่สดนะครับเด้อเด้อ เอา นครตะลอนตลาด เอา8 หน่วยบ่ครับ50 บาท
10ค่ะ
โอ้10 หน่วย50 บาทนะเอา
8 หน่วย 40
8 หน่วย 40เอามาเลยครับเด้อนี่มาสู้มือบ่ครับบ่
ทุกวันค่ะ
บ่ แต่ก่อนสิเป็นอีกผู้หนึงบ่เนาะ ผมเคยมาถ่าย โอ้บ่ครับโอ้เสียใจได้ไหมครับเด้อ โอ้ บ่ครับบ่ เอาไปดีนะครับเด้อ ครับโอ้ อันนี้ก็เอา เจ้าเดิมเด้อนี่เด้อตลอดเลยอาหารสำเร็จก็สิหมดแล้ว
ขายตลอดเลย
ไปตลอดเลยทั้งข้าวต้มข้าวหยังล่ะ
มัดกันตลอดเลย
ข้าวต้มมัด20 บาทเนาะ
9 บาทจ้ะ
ข้าวต้มมัดตลอดจะกินมานี่แหละ ตลาดนี่ตลาด หมดปีมาซะบ่มีวันหยุดเลยบ่ได้บ่
มือหยุดบ่มี
บ่มีมือหยุด
เสาร์อาทิตย์บ่มี
แต่ว่าสายมาสิหยุด <laughs> สายมาจะหยุด แต่ว่ามาทุกมื้อบ่มีมือหยุด นี่แหละพวกนี้แหละแกงผักขี้เหล็กเด้อของพ่อยายเด้อ
หน่อไม้ ค่ะ
นมเอาไปดีคุณยาย นมรัศมินขาไปจำครับ ประจำเลยกิน ได้ประโยชน์ด้วย
ประจำค่ะนมดีอร่อยดี
น้ำดีน้ำรีร่อยบ่มี นี่นมนั่นก็มีเด้อ ไอ้เป็นนมเปรี้ยวก็มีนมสดก็มี
ว่าแต่ว่ามันเกินเนี่ยนะ
เออเอาเกินแถมไปเลย แถมให้ไปเลย บ่ได้ยากบ่ได้ยากแถมให้ไปเลย
ทางนี้จ้ะทางนี้ก็ได้ค่ะ
ดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้
โอ้ยซื้อแล้วล่ะครับได้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ไหวหลายอย่างมือแน่
โอ้ยหลาย
นั้นก็คือ
ดอกแค่
สามเป็นอันนี้
ดอกแค่
ค่ะ
เราต้องแคร์
ใช่ของโบราณโบราณของอันนี้นะเป็นยา
โอ้นะครับ โอ้เป็นยาเด้ อันนี้เป็นยามันปลอดสารพิษตัวดอกแค่บ้านเฮา
วัวกับไปหนึ่ง
เจ้าเดิมเนี่ยขาประจำเนี่ยนี่
ขาประจำตลาดแสงสังทอง
ตลาด แสงสังทองตลาดสายหยุด หมดแล้ววันนี้มื้อนี้ขายดีตัวเดียวนี่
จ้าเอาคุณครูขาเอาใจให้หนูหน่อยค่ะคุณครูเอาใจให้
ขายดีตัวเดียว ขาประจำขาประจำ
หนูสิได้เป็นกำไรลูกนั่นละจ้าจ้าว่างหั่นละ
เอา ขายดีขายดี อ๋อบักพริกเพลงไหนซุมื้อนี่ขายดีคือเก่าน่ะ
จ้าจ้า
โอ้คือเก่าเลยบักพริก นี่ขนมก็มีคือเก่า
ขนมกับคือเก่า
20 บาทขึ้นไปหรือ10 บาทก็ได้
10 บาทก็ได้ค่ะ
10 บาท 20 บาทขายเบิดจ้า
10 บาทเท่าได้ขายหมด ขายหมดอยากซื้อเท่าใดขายให้ได้
อันนี้ค่อยนึ่งเด้อเขาไปก้นเมื่อวานนี้ค่อยเองค่อยนึ่งเตานี่
บ่อันนี้
จ้าข้าวสารคือเก่าค่ะ
แม่ค้า
บ้านนาโกอะไร
แม่ค้าข้าวสารบ้านหน้าโกคือเก่า
เต็มก็เป็นเต็ม
ปาโทสีมาหลายตัวมันนี่ลูก
ถือถุงไม้อยู่มาถุงไม้
เจ้าของลูกสีมาเองตัวนี้
จ้าจ้าป้า
เอามานี่ขี่สามล้อมาน่ะ
จ้าจ้าจ้า
มีรถประจำตำแหน่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วค่ะผัวมาส่งมานี่แล้วค่ะ
แล้วล่ะเขา
เดี๋ยวเอารถมาใส่อ้ายอัน้ปานวล
โอ ย บาดนี้
มาเองสบายใจจ้า
สามีบ่มาส่งเอารถประจำตำแหน่งมาเลย
เบิ่งบอกคนหนึ่งมาอ้อนออนเขาน้องสาวซื้อ 155เอื้อย
เอา
แพงค่ะ
เอาหลังมานำเดียว
สามีบ่มาเพิ่นอยากง่วงง่วเพิ่น10 โตจ้าเพิ่นละเกี่ยวหญ้าให้ง่วจ้า
โอ้เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นเลี้ยงวัว
จ้าเลี้ยงวัว
ขายดีขายดีข้าวสารเรา
วัวกำลังขยับพ่อค้ามาเบิ่งแซวแซวอยู่โอ้ยตายเลย
หลายตัวบ่งัว
10 โตค่ะ
เอาหลายตัวสัตว์
ขายคือแนวบ่เดี๋ยวนี้
หลายจ้างัวเพิ่นงัวตัวละแสน มาไปขายแล้ว
เอาโทตาที่เอาเขาบ่ดิ
เอาเขา
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ตัวนี้
เอาคุณครับเอาไปเขาสิแถมให้
กินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้า กินข้าวโอ้ ไหวบ่ล่ะเนี่ยเป็นแต่นั่นแต่นี่
ว้ายข่อยแห้งสีเองค่ะ
15 กิโล
16 76 กิโลจ้ามีแต่ตั้ง60อยู่โลสีจ้า
16 บ่ 16 กิโล สีเองบ่
สีเองค่ะ
เอามาขายเอง
เอาข้าวเจ้านี่
ตลาดสายหยุดครับเอาสายมาหยุดเด้อ
ไปจะที่นะจ้าคนทุกข์ค่ะ
โอ้ยนี่แหละคนรวยคนมีเงิน
อร่อยได้จ้า
เอานะครับตลาดสายหยุด คนกำลังมากครับแต่ว่า สายมาประมาณจัก 2 โมงนี่สิหยุดได้ครับที่หมด
เอามาขึ้นเลยฉันบออนนะเขา ค่ะ
เอาพี่น้องกะมาได้ครับเด้อเอามื้อนี้ผมมีโอกาสมา
วันนี้จะขึ้นได้มากค่ะ
<laughs> อยากมามื้อนี้ <laughs> ยังมายัง
ฮะ โอ้โหเฉพาะเห็นรถออกไปหน้าบ้านคนรวย
เอาบ่ โอ้ยเอาขอบคุณหลายๆ เอาจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมทายพี่น้องเมืองครับมื้อนี้ สวัสดีครับ